วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะ ทางพัฒนาชุมชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับอยุธยาซิตี้พาร์คเขาจัดงาน
ตลาด
พัฒนาสร้างสุขกับพัฒนาชุมชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้นำสินค้า
ดีดี
และร้านค้าโอท็อปจำนวน ห้าสิบ กว่าร้านค้า มาเปิดจำหน่ายกันใน
ร้าน
อาคารอยุธยาซิตี้พาร์คหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าโลตัสนั่นแหละ โซนหน้า ดี ไอ วาย นะ เข้าไปในโซนนั้นน่ะจะมีร้านค้าของดีของเด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ของกินของใช้มากมายให้เลือกซื้อนะ
มี
วันนี้เขามาทำข้อตกลงกฎระเบียบต่างๆกัน
ใน
โดยมีท่านพัฒนาชุมชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยได้ให้ความรู้ได้ให้ความเห็นว่าต้องทำอะไรยังไง งานเนี้ยมาพบมาเจอกันได้นะ เป็นสินค้าดีๆของแต่ละอำเภอ อำเภอละสามร้านค้า และสินค้าเด่นๆอีก สี่ถึงห้า ร้านค้านะ มาพบมาเจอกันได้ ที่ร้าน ดี ไอ วาย ด้านในอยุธยาซิตี้พาร์คนะ ของดีของเด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเขารวมตัวกันได้ แล้วก็มาเปิดร้านกันตรงนี้ มีทั้งของดีราคาถูก มีทั้งของใช้ที่น่าใช้ราคาไม่แพง เพราะอะไร เพราะว่าเป็นของเราชาวอยุธยาด้วยกัน มาเปิดขายกันแล้ว ตรงโซน ดี ไอ วาย นะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะ ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี่แหละ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อย่าลืมอย่าพลาด มาพบมาเจอกันนะ สนับสนุนโดยพัฒนาชุมชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับอยุธยาซิตี้พาร์คและกลุ่มสินค้าโอท็อปนะครับ แต่ละอำเภอเนี่ยเขาได้คัดสรรกันมาแล้ว อำเภอละสามร้านค้า อย่าลืมอย่าพลาด มาเจอกันได้ที่อยุธยาซิตี้พาร์ค สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ มาหาของกิน มาหาของใช้ที่ได้มาตรฐานโอท็อปอยุธยา หรือมาเป็นขวัญมาเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ตรงหน้าลาน ดี ไอ วาย ของอยุธยาซิตี้พาร์คมาเจอกันนะจ๊ะ มีทั้งของกินของใช้นะ งานเนี้ยสนับสนุนโดยกลุ่มโอท็อปอยุธยา พัฒนาชุมชนของอำเภอแต่ละอำเภอในจังหวัดอยุธยา มาร่วมกันแล้วนะ แล้วมาเจอกันล่ะ ละออฟาร์ม